ก่อน
ให้ถูกเลขท้ายสองตัวเถอะอะไรเงี้ยห้าพันบาทอะไรเงี้ย
เอา รถข้ามนะครับ ก็ต้องมาซื้อตั๋วก่อน
มันก็จะไม่ได้มีปัญหา
ก่อนถึงท่าประมาณสี่ร้อยเมตร
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราไม่ได้สนับสนุนสิ่งที่
รถจักรยานยนต์
เนี่ยอยู่ร่วมกับธรรมชาติหรือว่าอยู่ร่วมกับพระเจ้า
อืม
แล้วตัวสิ่งที่เรียกว่าเมืองเนี่ยครับ กลับเป็นสัญลักษณ์ของความจองหองของมนุษย์
อ้าวเป็นงั้นไป
ที่พยายามจะท้าทาย
อืม
พระเจ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เขาบอกงี้ครับบอกว่า เมืองแรกถ้าเกิดว่าดูในไบเบิลเนาะเมืองแรกเนี่ยคนที่สร้างขึ้นมาเนี่ย คือเคนหรือคาอิน
อืม
รู้จักคาอินกับอาเบล คาอินก็คือคนที่ฆ่าอาเบลหรือว่า
ตอนนี้เราก็ขึ้นเรือมาแล้วนะครับ
น้อง
เป็นแพเป็นแพ แล้วก็รถ สาวดาวรุ่งเราก็ เรามานั่งรอนะครับ ถึงประมาณชั่วโมงหนึ่ง เกาะร้างเกาะนี้ฉันอยู่ลำพัง เมื่อนานเกินใจจน
ทำไมอะทำไมไปต่อ มันเป็น แย่เหลือเกิน
ครับก็ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ก็เราเดินทางจากหาดใหญ่นะครับ ไปเกาะลันตานะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะครับ ผมก็ด่วนมาอยู่นะครับ อ่าก็ระยะทางประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะฮะ อ่าพอมาถึงนะฮะ ก็นั่งเสพบรรยากาศนิดหน่อยนะฮะ นั่งโง่ๆริมทะเลนะฮะ กับน้ำดื่มชื่นใจตาสิงห์นะฮะ
เฮ้ย นี่มัน <laughs> ผลไม้ปีศาจ เราเจอแล้วนะครับ ผลโปมุโปมุ น่า
นั่งเหมือนกันนะ บรรยากาศช่วงเช้านะฮะ ภาพเมื่อคืนนะฮะลิงมากวน มีพี่ เขามาคนเดียวเหมือนกันนะครับ บรรยากาศก็จะมีศาลานะฮะสามารถกางเต็นท์ได้ ก็เวลาประมาณหกโมงนะฮะ หกโมงครึ่ง เราขึ้นมาก่อนเลย เช้า นี่ก็เป็น ประภาคารนะฮะ ที่เกาะลันตา น้ำก็ลงแล้ว เพราะน้ำน่าจะซัดขึ้นอีก ประภาคารนะฮะถึงแล้ว เรานี่เอง อยู่ยามเช้าหกโมงเช้า เริ่มมาแล้ว
สำหรับประภาคารเกาะลันตานะครับ ตั้งอยู่ที่แหลมโตนดนะครับ ก็เป็นจุดไฮไลท์นะครับ จุดชมวิวที่สวยงามนะครับ บน เนินเขานะครับ สามารถมองเห็นทะเลอันดามันนะครับ ฝั่งอันดามันแล้วนะครับ ได้อย่างแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ บรรยากาศก็สงบนะครับ เหมาะแก่การพักผ่อนนะครับ ที่เกาะลันตาก็จะมีกิจกรรมเดินป่าอยู่นะครับ แต่เนื่องจาก เวลาของผมจำกัดนะครับ ก็เลยไม่ได้เดินป่าเข้าถ้ำดูน้ำตกนะฮะ
ในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของอุทยานนะครับ จึงมีความสงบนะครับ โซนเมืองก็จะมีนะครับ มีหาดต่างๆนะครับ สวยงามนะครับ รอให้ เพื่อนๆนะครับ ได้ไปชมนะครับ บรรยากาศริมหาดนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ ฝรั่งนะครับ ต่างชาตินะครับ ก็จะมี แหล่ง ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ เช่นการดำน้ำ กิจกรรม ดำน้ำลึกน้ำตื้นนะครับ มี ต้องลองไปดูนะฮะ
จะมีเกาะผีนะฮะ ไว้กระโหลกคน มีเกาะไม้งาม เกาะเยอะมากแหลมตะโนด นะครับเกาะกระรอกไว้ดำน้ำเนาะ ก็จะเป็นตัวหาด
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังนะครับคลิป ของผมนะครับเถื่อนถ่อยอร่อยถูก Travel นะครับ สำหรับ อี พี ต่อไปนะครับก็จะเป็นการไปเที่ยวกระบี่นะครับ ไปที่สระมรกตนะครับ แล้วก็ ไปอีกหลายที่เลยนะฮะ เช่น เสม็ดนางชีนะฮะ โอเคนะครับ ติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Blue Emerald Crystal.